อุ้ม Channel
สวัสดีค่ะอุ้มค่ะวันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนมาทำเกี๊ยวกันเนาะวันนี้เราจะมาทำเกี๊ยวนี่ส่วนผสมของเรา นี่ หมูสับแล้วก็มี แครอท อ่า ต้นหอมซอยแล้วก็อันนี้เป็นผักกาดขาวที่เราเอาไป หั่นแล้วก็เอาไป เอาไปใส่เกลือแล้วเราก็คั้นน้ำออกเอาน้ำออกนั่นแหละ เดี๋ยวเรามาทำไส้กันก่อนเนาะ โอเคแล้วก็มีนี้ด้วย ใส่ หมู ใส่ผักลงไป ทั้งหมดเลย ใส่กระเทียมแล้วก็พริกไทย แล้วก็ปรุงรสด้วย รสดีนิดน้อย ใส่รสดีลงไปเนาะ โอเค รสดีนิดหน่อยแล้วก็ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาวสักหนึ่งช้อนโต๊ะนี่แหละ โอเคประมาณนี้ ซีอิ๊วขาวประมาณ แล้วก็ใส่เอ่อ ซอสหอยด้วยซอสหอยนางรมประมาณ ใส่สักหนึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกันแหละ โอเค แล้วก็ใส่น้ำตาลนิดหน่อยนะใครชอบหวานก็ใส่ ไม่ชอบหรอกแต่ใส่สักนิดนึง เพื่อแบบ ให้มันกลมกล่อม ไม่เค็มแหลมปิ๊ด โอเค พอแล้วแล้วเราก็หมัก คนให้เข้ากันเลย ได้แบบนี้แล้วเราก็ ทำแป้งกันเลย ปิดพักไว้แล้วก็ ทำแป้งกันเลย เรามาทำแป้งกันเลย ต่อมาทุกคนเราก็จะมาผสมแป้งแป้งกันเลยผสมแป้งหม้อมา แล้วก็ ใส่แป้งลงไปอันนี้เป็นแป้งอเนกประสงค์นะ แป้งสาลี เราใส่ไปประมาณสามร้อยกรัมประมาณนะแต่ก็ ประมาณสามร้อยกรัมแหละเราใส่ไปเดี๋ยวเราจะให้ดูประมาณสามร้อยกรัม นี่เนาะ นี่แป้งประมาณสามร้อยกรัม แล้วก็น้ำใส่ น้ำใส่ทีละน้อยนะ เห็นไหม แล้วก็คนให้เข้ากัน เดี๋ยวขออนุญาตผสมแป้งกันเนาะ นี่เนาะเราได้แบบนี้แล้วเราก็เอาวางไว้ก่อน เดี๋ยวเรามา ทำแป้งต่อแบบนี้ นี่ เดี๋ยวเราจะมารีดแป้งต่อนะ โอเคทุกคนตอนนี้เราจะรีดแป้งเนาะเราก็จะเอาแป้ง ธรรมดาเอาลงไปก่อนแบบนี้ แล้วเราก็เอาแป้ง ที่เรานวดไว้ออกมาเลยแล้วก็ มานวดอีกสักหน่อย นี่เนาะมานวดอีกสักหน่อย โอเค เราได้แล้ว แล้วก็แบ่งแป้งออกมาแบบนี้ ไม่ใช่สอนทำนะนี่อันนี้เราทดลองนะ นี่เนาะแบบนี้เราก็ ทำให้มันเป็นกลมๆอ่ะ โอเคตอนนี้เราก็ได้แล้วเนาะ เดี๋ยวเราขอลอง เทสดูก่อนว่าเอาเท่านี้ไหมเดี๋ยวเราเอามีดมาปาดออกก่อน โอเค นี่เนาะเราลองปาดดูก่อน ปาดแบบไหนวะแบบนี้ โอเคทุกคนเราปาดดูก่อนเนาะ นี่เนาะปาดแล้วแล้วเราก็ ทำให้มันเป็น แบนๆแบบนี้ เอาไม้มา รีด เอาแป้งใส่ตรงไม้ด้วยนะ นี่เนาะ เราก็ลอง รีดดูก่อนเนาะว่ามันเอาเท่านี้ไหม ว่ามันเล็กเกินไปไหมหรือมันใหญ่เกินไปอะไรแบบนี้ รีดไม่เป็นอ่ะ ทดลองเราก็รีดแบบเละตุ่มเปะ เดี๋ยวเราขอ ลองอีกอันหนึ่งก่อน โอเค เราได้แบบนี้ เดี๋ยวเราหาน้ำมาก่อนแป๊บหนึ่ง เราต้องเตรียมน้ำเพื่อจะเอามาแตะๆมือให้มันแบบ ไม่ติดมือให้มันแบบแป้งกับแป้งติดกัน เวลาเราทำ โอ้ เดี๋ยวเราไปหาที่ใส่ก่อนแป๊บนึง
Oh no!
เดี๋ยวเราขอลองห่อก่อนนะทุกคน นี่นะไส้ นี่เนาะ แล้วก็ ตักไส้ลงไป อันนี้ใส่เยอะเกิน แล้วก็ ทำแบบนี้ไหม โอเค แบบนี้ เริ่มจากเขาบอกว่า พับแบบนี้ แล้วก็แบบนี้ แบบนี้ เราได้แบบนี้ทุกคน โอ้ตก นี่เราได้แบบนี้ เห็นไหม นี่เนาะ วางไว้ เดี๋ยว เราก็ทำอีกก่อนแผ่นหนึ่ง สนุกดีอ่ะ ใส่ไส้ลงไป เอามาประกบกัน แล้วก็ เละเทะ เดี๋ยวเราขอทำก่อน ทำอีกสักสองสามอัน ลองอีกก่อน เอาละค่ะทุกคนตอนนี้เกี๊ยวเกี๊ยว <laughs> เอาละค่ะทุกคนตอนนี้เกี๊ยวของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะนี่แบบนี้เลย เนาะ เราทำเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปต้มกันค่ะทุกคนเดี๋ยวเราทำให้เดี๋ยวเราเอาให้ดู เดี๋ยวนะโคนเกี๊ยวของเรานี่ เสร็จแล้วนี่เนาะ นี่อันนี้ อันนี้เราทำไส้มันไม่เยอะเนาะ เรามันก็เลยเหลือแป้งนี่แป้งเราทำเยอะจนเกินไปดูสิเหลือแป้งเยอะมาก <laughs> แป้งเหลือเยอะมากนี่เนาะ นี่เดี๋ยวเราจะเอาไส้ไปต้มกันเดี๋ยวเราไปดูน้ำก่อนนะเอาไส้ไปต้มกันเลย ตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วนะแต่รออีกแป๊บนึงเดี๋ยวเราต้ม โอเคเอาเกี๊ยวลงไปเลยก็แล้วกัน น่าจะรอให้มันฟูขึ้นมาไหม เราไม่ควรใส่ไส้เยอะจนเกินไปนะหรือทำมันใหญ่บางครั้งไส้มันไม่สุกบางครั้งแป้งไม่สุกเหมือนเราทำ ครั้งก่อนมันแป้งมันไม่สุก <laughs> โอเคเสร็จแล้วเดี๋ยวเรารอก่อนเนาะ นี่เกี๊ยวของเรา รอให้น้ำเดือดอีก โอเคทุกคนตอนนี้ก็ได้แล้วเนาะเราก็จะตักออกกันเลย โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ได้เกี๊ยวมาแล้วเนาะนี่นี่ เดี๋ยวเราเอาน้ำจิ้มมากินกับดีกว่าน้ำจิ้มน้ำจิ้มไก่ ใส่น้ำจิ้ม สักหน่อย โอเคทุกคนตอนนี้เกี๊ยวก็เสร็จแล้วนี่ นี่เนาะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยเดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลย อร่อยอยู่นะ แต่เค็มไปนิดนึง สงสัยใส่ เกลือเยอะไป อืม นี่นะคะอู้ตายตก นี่นะคะ อืม อร่อยเลยนะ แป้งก็สุกอยู่นะ อร่อยนี่ เดี๋ยวเรากินหมดนี่แหละ อืม อืม อร่อยมาก อร่อยมากค่ะ อร่อยมาก นี่นะคะ หมดแล้ว อร่อยจริงๆค่ะทุกคน ไปทำตามกันได้นะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย